เป็นไงขายได้เยอะไหม
ได้เยอะค่ะ
ขายได้เยอะไหม
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ขายได้เท่าไหร่
ไม่รู้เดี๋ยวรอสรุปยอดมันต้องรอถึงห้าทุ่ม
โอ้โหเป็นไงเป็นไงตัวเงินตัวทอง
ค่ะ
<laughs> ไอ้ไอ้ตรงไม่มาช่วยขายวะ
ครับผม
มาช่วยขายวะเบสเล็บ
เดี๋ยวรอรอสินค้าต่อไปดีกว่า
แล้วเสื้อ
เดี๋ยวพี่ตรงเขาก็จะทำของเขาเดี๋ยวไปทำของเบสเดี๋ยวค่อยค่อย collab กัน
ทำอะไรทำอะไรแยกแยกกันทำเหรอ
เออเดี๋ยวค่อย collab กัน
แล้วเสื้อเสื้อไม่ขายแล้วใช่ไหม
ขายอยู่เขาออกเขาออกคอลเลกชันใหม่มาแล้ว
ขายครับหมดแล้ว
จนจะหมดแล้ว
ได้ยังแสนตัวได้ยัง
ยังครับยังไม่ถึงครับ
<laughs> ราตรีนี้อีกยาวนาน <laughs> ละครเรื่องอะไรละครเรื่องอะไร
ค่ะ
คู่พระคู่นางครับพ่อ
คู่พระคู่นางเบสอ่ะ
หืมคำสิงแฟมิลี่ค่ะ
เบส อ้าวละครเมื่อไหร่
ทำไมยังไม่ได้ถ่ายเลยไม่เป็นไรดูคำสิงแฟมิลี่
ยังไม่ถ่ายเลยตอนนี้ ตอนนี้คำสิงอ่ะไม่ได้โม้
ค่ะ support พ่อด้วยนะคะ
สู้สู้
เข้าใจว่า support ปะ
support ว่า
สนับสนุน
<laughs> ว่าอะไร
ซัพพ่อ support เบบี้ก็ support พ่อ
ก็สู้ๆไง
แต่ครั้งหน้ามารับอีกนะ
ครับครับบอสครับครับบอส <laughs>